สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะพามาดูไก่ป่านะครับ ไก่ป่าร้อยแล้วนะครับ ที่ต่อได้นะครับนะ อันนี้ก็เพิ่งต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไก่หนุ่มเลยนะครับแบบว่า ยังหนุ่มยังแน่นเลยนะ <laughs> มันก็จะ ไม่ค่อยเชื่องนะครับนะ มันก็จะตื่นคนหน่อยนะ อันนี้เป็น ไก่หนุ่มหูขาวนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่แบ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้ขนเต็มก่อนนะครับให้สวยๆก่อนนะ ผมจะแบ่ง เดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์เราหน่อยครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ป่าหูขาวนะครับ ป่าร้อยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้แบ่งที่ 1,600 นะครับ 1,600 บาท เดี๋ยวผมจะเอารูป ที่เพิ่งได้มาแรกๆให้ดูนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็น วันแรกนะครับที่ผมมาเอามานะครับมันก็ จริงๆมันตื่นนะครับนะ แล้วผมก็เอาตัวเมียใส่ให้มันนะครับท่านผู้ชม พอใส่มันก็ เชื่องขึ้นมานิดนึงนะครับนะ อันนี้ก็คือ วันสองวันแรกนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับนะ มันตื่นคนหน่อยๆนะครับ หน้าสดเลยนะครับได้มาแรกๆก็หน้าซีดอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมให้กินอาหารแล้วครับ มันก็อุดมสมบูรณ์ก็เลยหน้าสดนะครับ กินอาหารเก่งมากนะครับตัวนี้ ตื่นคนนิดหน่อยนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ทักมาถามได้นะครับ 1,600 บาทนะครับ เฉพาะตัวผู้ตัวนี้นะครับนะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักมาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเมียป่านะครับอันนี้เป็นป่าร้อยนะครับ แล้วก็ทรงชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีตำหนิครับ ชัดเจนหัวไม่แตกนะครับ ได้มาประมาณ เกือบเดือนแล้วครับ ได้มาประมาณเกือบเดือนแล้วครับติดคืนนะครับ ตัวนี้ก็กินเก่งมากนะครับหน้าสดแล้วนะครับ หน้าสดสมบูรณ์นะครับดู สีขนสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ซูมก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นป่าร้อยเลยนะครับไม่มีผสมนะครับนะ ให้อาหารมันก็เลยแบบว่าอ้วนนิดหนึ่งนะครับ ให้กินแต่หัวอาหารนะครับนะ เอา ขึ้นไปไหนแล้ว ขึ้นคอแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่นะครับขึ้นคอแล้วนะครับท่านผู้ชม ไก่ป่านะครับ ป่าร้อยเลยนะครับ ขึ้นคอนก็จะประมาณนี้นะ บินเก่งครับตัวนี้ สายการบินไทย ทักมาสอบถามได้นะครับถามรายละเอียดให้ถ่ายรูปให้ดูได้เลยนะครับ อัดวิดีโอได้ทุกอย่างนะ 1,600ไม่รวมส่งนะครับนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ป่าร้อยนะครับ ไม่มีผสมนะครับตัวนี้ นี่ตัวเมีย ตัวเมียกินเก่งมากนะครับ กินในหัวอาหารเลยครับให้ข้าวเปลือกไม่ชอบนะครับ <laughs> ให้ข้าวเปลือกมันชอบเขี่ยนะ ให้หัวอาหารนี่จิกเอาจิกเอากินเอากินเอานะครับ จากวันแรกผอมๆเนี่ยวันนี้ดู เริ่มแบบมีน้ำมีนวลแล้วตัวเมียนะ ตัวเมียไม่ค่อยตื่นคนแล้วนะครับ ดูครับ กินอาหารกินข้าวต่อหน้าอะไรนะครับนะ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ตัวผู้ก็งอนตั้งแดงสวยครับ หน้าไม่ขาวนะหน้าแดงเลยครับ หูขาวเต็มใบนะครับนะ